สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokeland Legends กับ ThipZester นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำบอกแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เริ่มต้นเล่นใหม่นะคะ มีคำถามเข้ามาบอกว่าเฮ้ยจัดทีมยังไงดีช่วยแนะนำหน่อยนะคะ เป็นคำถามที่แบบทุกๆเกมทุกๆคนต้องตั้งคำถามว่าเฮ้ยจัดทีมยังไงดีทำทีมยังไงดีเนาะวันนี้เราจะมาสอนบอกแนวทางกันนะคะ เป็นแนวทางเฉยนะทุกคนอยู่ที่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบนะสำหรับทีมที่แนะนำไปเนาะก็สำหรับเกม Pokeland Legends หรือ poke saga มันคือตัวเกมเดียวกันนะคะ แต่คนละเวอร์ชัน pokeland Legends เนี่ยคือเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ แต่ poke saga เวอร์ชันภาษาไทยขึ้นอยู่กับทุกคนว่าเฮ้ยอยากเล่นภาษาไทยหรืออยากเล่นภาษาอังกฤษ แต่ภาษาเซิร์ฟที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยรู้สึกว่ากิจกรรมหรืออีเวนต์มันจะโอเคกว่าของเซิร์ฟไทยเนาะในความรู้สึกนะ แต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะคะ ถ้าชอบเป็นภาษาไทยก็เล่น poke saga นะคะ แต่ถ้าชอบภาษาอังกฤษก็ pokeland Legends นะคะ ก็มาแนะนำบอกแนวทางเฉยๆเนาะสำหรับคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้หรือคลิปสอนดาวน์โหลด คลิปสอนสมัคร ID เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคนนะ วันนี้เรามาดูกันนะแนวทางในการจัดทีมเนี่ยจะจัดยังไงดีนะคะ ก็เข้ามาดูตรงนี้เลยนะคะ ทีมเดี๋ยววันนี้จะจัดให้ดูเนาะเริ่มต้นแรกๆเนี่ยเราจะได้ลิซาดอนแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องปั้นก็ได้นะ อันนี้แนะนำว่ามือใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่หรือสายฟรีนะคะ ของพี่ก็สายฟรีนะ ก็แนะนำปั้นเป็นลิซาดอนให้ทำเป็นลิซาดอน X ไปเลยนะคะ อัพยาวๆนะสำหรับตัวนี้ ตัวนี้อัพอะไรบ้าง พี่จะรีแค่ให้มันติด speed นะคะทำไมถึงรี speed ยิ่ง speed ไวเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะได้แบบว่าออก skill ก่อนนะคะ ออก skill ก่อนฝั่งตรงข้ามนะคะ ยิ่งฝั่งตรงข้าม speed น้อยของลิซาดอน X เนี่ย speed ไวกว่าเนี่ยมันก็จะได้ออก skill ก่อน skill ก่อนแนะนำให้กด skill นี้เลยนะคะ เป็น skill บินตรงนี้นะ บินปุ๊บเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็จะได้หายเกลี้ยง หรือถ้าไม่หายเกลี้ยงนี่ก็อาจจะแบบเลือดลดเหลือน้อยๆนะคะ แล้วก็เอาตัวอื่นไปตีทดแทนได้นะคะ มันก็จะได้ผ่านด่านง่ายๆนั่นเองเนาะก็สำหรับลิซาดอนแนะนำเลยนะคะสำหรับสายฟรีแนะนำปั้นยาวๆนะคะอัพแล้วก็รีให้มันติดแค่ speed ก็ได้นะ หรือใครจะรีครบหมดก็ได้เนาะแล้วก็หาหินถ่ายทอดมาถ่ายโอนกับสำหรับตัวเทพอีกตัวอื่นๆต่อไปนะคะประมาณนี้สำหรับลิซาดอนนะคะ แล้วตัวที่ 2 จะปั้นอะไรดีนะคะ มันก็จะมีทั้งโกดักนะทุกคนเริ่มแรกๆก็ปั้นโกดักไปก่อนก็ได้นะโกดักแล้วก็เอเลโบนะคะหรือถ้าใครแบบเอ้ยไม่ชอบโกดักนะคะ ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวนี้ไลชูนะคะ ก็ทำเป็นร่างนี้อโลรอนตรงนี้นะคะ เราทำเป็นร่างนี้นะทำไมถึงทำร่างนี้ เพราะ ulti มัน รู้สึกว่า ulti มันจะแรงนะคะ ทุกคน นี่ ulti มันจะแรงนะ200แบบเดี่ยวแต่เป็น200เป็น damage สร้าง damage แบบ200เนาะ ulti มันจะแรงนะคะ200แต่ว่าข้อเสียคือมันจะ ulti ปุ๊บมันจะลดเลือดของปิกาจูด้วยนะของไลชูด้วยนั่นเองเนาะก็หรือจะทำเป็นร่างแรกก็ได้นะคะปั้นไปเรื่อยๆเล่นได้สักประมาณ7วันนะคะ7วันนะแนะนำเอาเอเลบูออกก็ได้นะ แล้วก็เอามิวมาแทน อันนี้ตามที่พี่ปั้นมานะคะ แนะนำเป็นแนวแล้วกันเนาะ อันนี้ที่ปั้นมาจะปั้นแบบนี้ เอามิวมาแทน ทำไมถึงปั้นมิว มิวเนี่ยแนะนำให้รีติด speed นะคะ เพราะว่ามันจะได้ออก skill ไวๆเนาะ แล้วก็ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็สามารถก๊อปร่างได้นะ ร่างของตัวนี้ มันสามารถก๊อปร่างได้นะทุกคนนี่ ก็ก๊อปร่างอยากจะเป็นร่างไหนของศัตรูเนี่ย ก็เลือกตัวนั้นตัวที่มันโหดที่สุดในของฝั่งศัตรูเนาะ แล้วก็ก๊อปร่างตัวนั้นมานะคะ แล้วก็ skill ต่างๆ ก็จะใช้ได้เหมือนของฝั่งตรงข้ามที่เราก๊อปมาเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไลชูจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรนะคะ เมื่อเราครบ 5,000 เพชรนะคะ ประมาณ 5,000 เพชรนะทุกคน 5,000 เพชรมันจะได้การันตีอีก1ตัวนะคะ เราก็ไปสุ่มในกาชาเนาะ สุ่มกาชาปุ๊บ 5,000 เพชรนะคะ ก็จะได้เทพมา1ตัว ไม่ว่าจะได้ตัวอะไรก็ตามนะ ก็แนะนำว่าปั้นไปก่อนนะคะทุกคน ก็ของพี่จะได้เป็นเคลดิโอ พี่ก็เอาเคลดิโอมาใส่แทนเจ้าตัวไลชู ก็ปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ พี่เล่นทีมนี้นะคะ จนมาถึงด่านซากมังกรเลยนะคะ ได้กีราติน่ามานะ นี่ ก็ได้กีราติน่ามาก็ใช้ทีมนี้แหละปั้นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆ หรือใครแบบว่าเฮ้ยทำไมปั้นแล้วทำไมแบบพลังไม่ถึงสักทีนะคะ พลังแบบว่าเฮ้ยน้อยกว่าแล้วมันไม่ผ่านด่านสร้างมังกรไม่ได้กิราติน่าสักทีเนาะก็ปั้นไปเรื่อยๆจนแบบพลังเยอะๆก็ได้นะ ถ้าพลังเยอะเมื่อไหร่มันก็จะผ่านเองนะทุกคนนะ ถ้าใครที่ถึงแบบที่สุดแล้วแล้วมันไม่ผ่านสักทีนะทุกคนก็ให้นำว่าปั้นให้พลังเยอะๆไว้นะคะ มันก็ต้องใช้เวลานะถ้าใครไม่ผ่านจริงๆนะแล้วก็แนะนำทำทีมแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอสภาพอากาศนะคะ ถ้าใครอยากได้ลูเกียนะ รอสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะคะ สภาพอากาศนี่จะดูจากไหนได้บ้างนะคะสำหรับการจับโปเกมอนเนาะก็ในเว็บนะคะ ในเว็บที่สอนดาวน์โหลดเกมนี้นะคะ เว็บที่สอนดาวน์โหลดนี้เขาจะมีบอกสภาพอากาศด้วยนะ คือดีมากๆสำหรับเว็บนั้นนะคะ ก็ไปหาดูกันได้เนาะสภาพอากาศของลูเกียนะคะ เราต้องผ่านด่านก่อนนะผ่านด่านก่อนแล้วมันจะขึ้นเป็นสีแบบนี้โปเกมอนของลูเกียจะขึ้นเป็นสีแบบนี้นะ ถ้าขึ้นเป็นขาวดำแบบนี้เนี่ยเรายังไม่ผ่านด่านนะคะ ถ้าขึ้นเป็นขาวดำนี้เรายังไม่ผ่านด่าน ต่อให้เรารีขนาดไหนสภาพอากาศมาแล้ว แต่ว่ารีจนแบบบัตรสุ่มเนี่ยบัตรสุ่มระดับสูงเนี่ยหมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ออกนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ผ่านด่านนั่นเองนะ ถ้าขึ้นเป็นสีสีแบบนี้เราสามารถรีได้นะคะ มันก็จะมีลูเกียออกมาให้ในสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะคะสำหรับลูเกียนะ ถ้าใครอยากได้ก็จับได้เลยนะคะ ก็เอามาปั้นยืนอยู่ทีมไหนได้บ้างสำหรับลูเกียตัวนี้นะคะ ก็สำหรับลูเกียเนี่ยเอาไปยืนอยู่ทีมไหนได้บ้างนะคะ ก็ลูเกียเนี่ยอยู่ทีมบินได้นะคะ ก็เอาลิซาดอนเอ็กไว้ก่อนนะ แล้วก็หายักษ์เขียวมาทำไมหายักษ์เขียวก่อน เพราะว่ายักษ์เขียวเนี่ยเป็นตัว buff ธาตุบินนะคะธาตุบินก็ตัวลิซาดอนเอ็กก็มีบินอยู่แล้วนะสำหรับ skill มันเนาะแล้วก็ลูเกียเนี่ยเป็นธาตุบินตรงนี้นะคะ ก็เอามายืนเอายักษ์เขียวมาก่อนเนาะยักษ์เขียวปุ๊บแล้วเราสะสมดาวเพชรไว้เรื่อยๆแล้วก็เอาโฮโอหาโฮโอมาแทนลิซาดอนเอ็กนะคะ ก็เอาโฮโอมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะก็จะมีลูเกีย โฮโอแล้วก็ยักษ์เขียวนะคะ แล้วก็อนาคตข้างหน้าก็อาจถ้าแบบเฮ้ยเราแบบมันมีการันตีไม่แน่ใจว่าการันตีรอบที่เท่าไหร่นะคะ มันก็จะได้เรโคซ่ามาเนาะแต่บางคนก็ออกรอบแรกๆนะคะ เล่นมาแรกๆก็ได้ เรโคซ่ามาเลยนะ ก็หาเรโคซ่าอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวถ้ามันมีการันตีก็เอาเรโคซ่ามาแทนลูเกียก็ได้สำหรับทีมบินเนาะหรือใครอยากทำทีมบินแบบไม่มีเรโคซ่าก็เอาลูเกียยักษ์เขียวโฮโอนะคะ หรือจะไม่เอาทีมบินจะเอาทีมพลังจิตได้ไหมก็หาลาติออสกับลาติอาร์ตมาได้นะคะลาติออสลาติอาร์ตแล้วก็ลูเกียเนาะลาติออสลาติอาร์ตเนี่ยมันจะ buff นะคะ buff special defense แล้วก็ defense เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เจ้าตัวลาติออสกับลาติอาร์ตนะ นี่ตัวนี้ ลาติอาร์ตนะคะก็จะเป็น buff 30% special defense กับ defense นะคะพลังป้องกันให้กับธาตุ มังกรโปเกมอนที่เป็นธาตุมังกรแล้วก็ธาตุพลังจิตเป็นเวลา4รอบ 30% นะคะแล้วก็ลาติออสเนี่ยจะ buff พวก พลังโจมตีนะคะ Attack Special Attack 30% ให้กับโปเกมอนที่มีธาตุมังกรและธาตุพลังจิตนั่นเองนะคะก็เป็นเวลา4รอบนั่นเองเนาะสำหรับลาติออสกับลาติอาร์ตใครจะทำทีมพลังจิต ทีมพลังจิตเอานอกจากลูเกียจะเอาตัวไหนมายืนได้เอากิราติน่ามายืนได้นะ ลาติออสลาติอาร์ตกิราติน่าก็ได้นะคะแล้วก็เอาลูเกียไปอยู่ทีมบินแทนเนาะก็มานี้นะคะสำหรับทีมเริ่มต้นแรกๆที่ปั้นมานะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คนที่แบบเริ่มต้นแรกๆเนาะก็ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องปั้นก็ได้นะเป็นแนวเฉยๆนะในคลิปนี้นะคะ ก็สำหรับพี่เนี่ยก็จะทำทีมบินแล้วก็ทีมมังกรนะหรือทีมพลังจิตเดี๋ยวดูก่อนเนาะก็อาจจะเอาลูเกียยักษ์เขียวนะคะยักษ์เขียวโฮโอแล้วก็ทีมที่2จะเป็นกิราติน่านะคะ กิราติน่าแล้วก็ลาติออสแล้วก็ลาติอาร์ตนะคะลาติออสลาติอาร์ตเนี่ยอยู่ทีมไหนได้บ้างก็เอาตัวโปเกมอนที่มีธาตุเป็นธาตุมังกรกับธาตุพลังจิตมายืนอยู่ได้นะว่ามันเป็น buff นะคะมี buff 2ตัวนี้โหดเลยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แนะนำการจัดทีมสำหรับมือใหม่ผู้เล่นใหม่เริ่มต้นเล่นใหม่เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างสำหรับเกมนี้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะถ้าว่างๆเดี๋ยวจะหาเวลามาทำให้เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะหากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ